สวัสดีครับก็มากับช่อง McKaby อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กับ Blox Fruits เหมือนเดิมนะครับในเกม Roblox นะ ก็ไม่ได้เล่นมาแบบ เป็นอาทิตย์เลยแบบเป็นอาทิตย์กว่าๆเลยนะที่แบบว่าไม่ได้เปิดเข้า Blox Fruits มาเลยใช่ปะ ก็คือแบบว่าเออติดธุระด้วยครับ แล้วแบบว่า เออติดธุระแหละก็เลยแบบว่าไม่ได้เข้ามาเล่นเลย ไม่ได้เข้ามาสุ่มไม่ได้เข้ามาอะไรเลย อันนี้ก็เดี๋ยวขอไปประเดิมก่อนนะ ไป โหคิดถึงอะไม่ได้เข้ามาเล่นตั้งนาน นานอยู่นะ นานนานนานเลยแหละ นานนานใจได้เลย จัดไป ได้ผลอะไร โหเปิดมาก็เปิดมาก็เน่าเลยอะ ทำไมอะแบบว่าไม่ได้เล่นมาตั้งอาทิตย์กว่าๆทำไมไม่แบบว่าให้ของที่ดีกว่านี้อะไรอย่างงี้ โอเค แล้วก็หลังจากที่ รอบล่าสุดที่เราไป stream กันมาก็คือมีพวกน้องๆพาไปเก็บดาบใช่ไหม ดาบดาบตัวนี้ ดาบโคโค ก็คือแบบว่าชอบดาบมาก <laughs> คือดาบฟันเร็ว แล้วก็ได้หมวกชื่อหล่อใช่ไหมเออ ได้หมวกมาได้ดาบมาก็คือแบบว่า เพลิดเพลินมากๆเลย ก็เกาะต่อไปมันไม่เชิงเกาะมันเป็นเรือใช่ไหมเออ ก็คือมันมันเป็นเรือที่อยู่ตรงไอ้นี้แหละ เข้ามาในเรือแล้วก็คือให้มาสู้อ่าอะไรนะกับ monster ที่อยู่ที่นี่เนอะเฮ้ยแต่พอเวลามาเป็นตอนเช้าแล้วเข้ามาข้างในอ่ะมันสว่างนะ คือผมจำได้ว่าไอ้รอบรอบล่าสุดอ่ะตอนที่ไลฟ์ไปใช่ป่ะเราเข้ามาที่เนี่ย คือมันมืดมองอะไรไม่เห็นเลย นี่นะนี่นะเดี๋ยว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 ต้องแปลงร่างด้วย เออ แล้วก็เปลี่ยน เอาจริงนะก็เริ่มรู้สึกแบบ หงุดหงิด <laughs> กับการที่เป็นพระตัวใหญ่อย่างเงี้ยเหมือนกันนะแบบ เออ ตัวมันใหญ่ไปปะ ตัวมันใหญ่ไปอะเริ่มมีความรู้สึกอยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนอ่าจากพระเป็นอย่างอื่นแล้วอะ ทุกคน คือตกใจมาก คือ อยู่ๆก็มาเจอ งงมากเลย เฮ้ย คือแบบขนลุกอะคือตอนแรกอะผมอะผมมาจากทางนั้น เพราะว่าผมกลับเมืองกลับเมืองไปใช่ไหมแล้วก็จะไปหาแบบเผื่อมีใครมาสุ่มนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยแบบหรือว่าแบบว่ามีใครแบบว่าอยากจะเทรดผลให้ใช่ปะก็เลยแบบว่ายน้ำมาเพราะว่าจะมาทำคอนเทนต์ที่เกาะนี้ เออ แล้วแบบว่ามาเจอมันตกอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยขนลุกอะ คือแบบ เฮีย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือผลเกิดใช่ปะอันนี้เขาเรียกว่าผลเกิดปะ มันเกิดได้ของดีอย่างนี้เลยเหรอ
Wow.
อ่ะอันนี้คืออันนี้ใช่โมจิปะผมไม่ไม่มั่นใจอ่ะแล้วไม่มีใครมาเกาะนี้เลยเหรอ แต่มันก็ไม่น่าแหมแหมถ้าสมคือมันต้องมีคนที่แบบว่า มันต้องมีคนที่แบบว่าอะไรนะแบบ ที่แบบเขาเปิดฮาคิแล้วก็แบบว่ารู้ว่าผลอยู่ไหนใช่ปะไอ้ที่ว่ามันมีบอกเป็นเลขๆอ่ะ ผมว่ามันต้องมีคนเห็นแหละแต่ว่า ทำไมถึงไม่มีใครมาเก็บอ่ะหรือว่ามันเพิ่งเกิดหรืออะไรยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เห็นว่ามันมีเกิดเป็นรอบๆมีเป็นเวลาด้วยใช่ไหมเก็บสิจ๊ะรออะไรล่ะโอ้โห เก็บ เออ เก็บได้นี่ไง เก็บแล้ว เย้ เฮ้ย ได้ของดีอ่ะ โชคดีมากเลยอ่ะ เมื่อกี้ก็เห็นคนอยู่แถวๆนี้ด้วยนะ เขาไม่เดินมาดูหรอ หรืออะไรยังไง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผมเก็บหีบแล้วมันมีทางลง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันมีทางลงนี้ด้วยหรอ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมเราเพิ่งเคยเห็น เราเก็บกล่องไอ้ตรงนี้มาหลายครั้งแล้วนะ นี่มันคืออะไรอ่ะ เปลี่ยนสี เฮ้ย เราเพิ่งเห็น เราเพิ่งเคยเห็นอะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ เรามีที่ โอ้ มีหีบ จับไปสิ แล้วนี่คืออะไรอะ Awakening Expert คือ อ๋อ เอาไว้ดูเฉยๆว่า อ๋อ ก็คือเอาไว้ปิด ว่าจะ awake เอ่อ ability ไหนใช่ไหมอ๋อ ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่ามีที่แบบนี้ซ่อนอยู่แล้วนี่คืออะไร ทุกคน หุย เมื่อกี้เจอคนใจดีอะเขาเขาแลกอันนี้ให้อะ หุย ไม่คิดว่ามันจะมีคนที่แบบว่ามาให้มาแบบว่ามาเทรดกับเราจริงๆนะ ดีนะที่ผมมีหลายผลอยู่อะ แล้วก็แบบว่าได้มา บ้าไปแล้ว รอบนี้ก็คือแบบว่าได้ของดีทั้งนั้นเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ขอเก็บก่อน ไม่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 ให้ ไม่ ไม่ เฮ้ย โชคดีอะ เก็บ เก็บเลย เดี๋ยวหาย รอบนี้ก็คือได้ผล Legendary สองอันเลยเหรอ บ้าไปแล้ว จริงปะเนี่ย นี่มันวันโชคดีของผมมาชัดเลยอะแล้วแบบว่า แล้วเราจะกินอันไหนดีอะเดี๋ยวก่อนนะ เราควรจะกินใช่ไหมมังกรอะตอนแรกอะอยากได้ แต่พอมีคนบอกว่าโมจิอะดีกว่า แล้วไปเจอแบบโมจิวางทิ้งไว้เนี่ยนะ บ้าไปแล้ว อยากเปลี่ยนมากเลยนะตอนเนี้ย คืออยากเปลี่ยนมากเลยอะ แต่ คือไอไอสองผลเนี่ยมันเป็นมันเป็นผลสายปี มันเป็นผลแบบ เอาไว้อัพแบบ Blox Fruits ไง แต่ตอนเนี้ยคือ stat อะอัพไปเยอะมากแล้วอะจนตอนเนี้ยถ้าไปอัพ Blox Fruits อะน่าจะไม่คุ้มแล้วอะแล้วแบบว่าอะไรนะโค้ดรี stat อะก็คือเต็มหมดแล้วก็คือไม่เหลือแล้ว เฮ้ยทำไงดีอะคือกินไปก็ใช้ท่าไม่แรงอยู่ดี เพราะว่า stat มันแค่แบบ เนี่ยมันแค่เวลหนึ่งเองอะ เฮ้ยเอาไงดีวะ ทำไงดีอะคือใจอะอยากเปลี่ยนเป็นผลใหม่แล้วนะพอรู้สึกว่าอ่าก็เล่นก็เล่นพระมาจนแบบว่ารู้สึกว่าอิ่มตัวพอใช้ได้ <laughs> รู้สึกอิ่มตัวอยู่ อิ่มนะ เล่นพระมาแบบ ตั้งแต่อะไรนะโลกแรกใช่ปะจนมาถึงเวลพันสองร้อย เออ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เจอคนใช้บอทใช่ปะแล้วก็แบบว่ามันฆ่าเราผมก็เลยฆ่ามันคืน เสร็จปุ๊บดาบเซเบอร์ก็คืออัพว่า ไหนเซเบอร์เดี๋ยวก่อนเซเบอร์ วี สอง นี่ไงใช่ไหมติดดาวอย่างนี้แปลว่าใช่ใช่ไหม ไหนดูสิ ก็เหมือนเดิม อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อโอเค ถ้ามันเปลี่ยนไป ถ้ามันเปลี่ยนไป โอเค โอเค ท่าแรกมันไม่พุ่งแล้ว มันเป็นแบบว่าปล่อยลำแสงไปแทน อ่ะฮะ ท่าสองก็คือปล่อยลำแสงใหญ่ขึ้น โอเค ในที่สุดก็เป็น วี สอง แล้วไหนดูท่า ชวับ สี่พัน ไหนดูทีดิ เฮ้ย มันมีรัวๆด้วยนะ ไอ้ท่าแรกดูเหมือนจะรัวด้วย อ๋อ คือ skill มันแรงเหอะ skill มันแรงเฉยๆ คืออะไรวะ ได้ผล ได้ผลดีมาแต่ใช้ไม่ได้คืออะไรอะ ใช้ได้นะ แต่ว่ามันไม่คุ้มกับการที่จะต้องเสียมันอะ เออ เฮ้ย ดาบ saber นี้แรง เฮ้ย แรงอะ แล้วแบบต้องฟาร์มเวล ต้องฟาร์มเวลที่นี่จนไปถึงเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะแบบว่าได้ไปแบบที่อื่นอะไรเงี้ย โอ้โห ดูดิ พันสองเจ็ดสิบห้า ยังอยู่ที่นี่อยู่เลยอ่ะ ก็แปลว่าพันสามใช่ปะเฮ้ย แล้วนี่อะไรมีซ่อน เฮ้ย ร้านขายของ คืออะไร ฮาคิยังไม่ ยัง ยังไม่แข็งแกร่งพอ เฮ้ย ตรงนี้ก็ยังมีอีก ไหนขอดูอันนี้เลย โอ้โห แปลว่าพันสามก็ยังอยู่ที่นี่ ชิบหายละ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เออ สงสัย <coughs> เขาบอกว่าอยากจะไปดูไอ้อะไรนะ ฮาคิอันเนี้ย ว่ามันไปเท่าไหร่ใช่ไหม ต้องกลับไปที่เมืองแรกใช่ปะ ขอกลับไปเมืองแรกก่อนนะ โอเค โอ้โห ขึ้นมาบนเกาะท้องฟ้าแล้ว คิดถึงมากเลยอะ ไหนดู monster ดี เวลเตอร์ monster เวลห้าร้อยกว่า โอ้ย คิดถึงเนาะ แบบสมัยตอนนั้นก็คือแบบว่ามีน้องแบบมาช่วยฟาร์มกันเต็มเลย เขาบอกจะมาดูก็ให้มาดูที่อุซบใช่ไหมไหนมาดูซิว่ามันเป็นยังไง status ก็คือ อะไรอะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็บอกว่าให้ให้ดีกว่านี้เหรอ อ๋อโอเค ก็คือ ก็คือยังไม่สูงสุดเนาะ แต่ตอนนี้กำลังหนักใจว่า จะเอายังไงดีกับผลไม้สองอันนั้น อุตส่าห์ได้ของดีมาแต่ใช้ไม่ได้คืออะไรวะโอ้ยเซ็งอ่ะ <laughs> ได้สองอันมาแต่ใช้ไม่ได้ เฮ้ย God เอเนลไหนเปิดหน่อยซิงก่อนหน้านี้เล่นเล่นเล่นเอาเลยนะ เล่นเอาใหญ่ เล่นเอาใหญ่ ขอแก้แค้นนี่นี่มาดิ มาดิ มาดิอะโด <laughs> ปากดีขึ้นมาทันที <laughs> โอเคก็หลังจากที่ ตอนแรกก็กล่าวว่าจะเข้ามาฟาร์มเวลนะ แต่ว่าดูจากการฟาร์มเวลรอบนี้แล้วน่าจะแบบว่าน่าจะยาก ยากเลยก็เลยแบบไปสำรวจพื้นที่นี้หน่อย แล้วก็พอดีว่าไปได้ของดีมา ก็อย่างที่ดูๆกันไปใช่ไหมว่าเราไปเจอ เราไปเจอของตก ไม่น่าเชื่อ จริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอของตกได้ แล้วก็แบบว่าไปเจอคนใจดี แบบว่าอะไรนะยอมแลกมังกรนะ ผมก็แลกไปหลายผลเหมือนกันนะ เสียดายไม่ได้อัดไว้ แล้วตอนไปเจอก็ไม่ได้อัดไว้เพราะว่า คือกำลังจะไปที่ก่อนนั้น แล้วก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะกดแบบว่ากดอัดอีกทีนึงตอนไปถึงที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปเจอพอดี เฮ้ย แล้วแบบ เฮ้ย ได้เหรอวะ แล้วแบบว่าดีใจมาก แต่ไอความดีใจนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีความดีใจอะไรอะไรเลยนะ ตรงตรงที่ว่า ต่อให้เรากินผลอะไรนะ ไอสองผลนี้เข้าไปอะ คือมันมันก็คงจะไม่ได้ช่วยทำให้ตัวเราเก่งขึ้น เพราะว่าเราไปเน้นเป็นทางสายดาบแล้วใช่ปะ คือโมจิเรามาเล่นดาบน่าจะน่าจะไม่ work ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือและอย่างหนึ่งคือไออะไรนะ re stat ผมอะมันก็หมดไปแล้ว คือจะไปเปลี่ยนเป็นตอนเนี้ยก็คงจะไม่ทันแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีหรือจะอะไรยังไงดี ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าสมมติมีโค้ด re stat มาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะใครที่มีอ่าอะไรนะอยากจะแนะนำอะไรใช่ป่ะอย่างเช่นแบบว่าเออเนี่ยผมมีสองผลเนี้ยคือคิดว่ากินผลไหนดีกว่าใช่ไหมก็ลองเข้ามาคอมเมนต์กันดูนะครับว่าเพราะอะไรดีกว่าผลพระตรงไหนไหมหรือว่าแนะนำว่าให้ใช้ผลพระไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังเป็นช่วงที่ผมจะต้องเก็บเลเวลอยู่ใช่ปะคือไปเล่นสะพวกผลสาย พี วี พี ก็คงจะไม่ได้มีผลอะไรมากมาย หรือว่าอาจจะไม่ได้เก่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะครับ โอเค ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ เอาไว้เดี๋ยวจะมาเล่นรอบต่อไป แล้วถ้าสมมุติว่าจะมีไลฟ์ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ที่ชุมชนนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน ไปละ บ๊ายบาย